สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะตอนนี้ค่ะแล้วก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟอีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะก็มาอยู่กันในโปรเจกต์ใหม่ของพี่ขวัญนะคะ ชื่อโปรเจกต์ว่า One Level One Block ค่ะทุกคน ซึ่งโปรเจกต์นี้นะคะ เราก็จะต้องมาเอาชีวิตรอดเก็บเลเวลกันนั่นเองค่ะทุกคน ทุกหนึ่งเลเวลนะคะ จะเพิ่มพื้นที่หนึ่งบล็อกนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะพี่ขวัญก็อยู่ในพื้นที่แบบว่าจำกัดสุดๆเลยนะคะ ก็คือหนึ่งบล็อกนั่นเองค่ะทุกคน โอเคค่ะ เราก็จะต้องมาเอาชีวิตรอดเก็บเลเวลเพื่อให้โลกของเรานะคะ ขยายใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็จะมีไม้นะคะสิบท่อนนั่นเองค่ะทุกคนจะต้องเอาชีวิตรอดจากไม้สิบท่อนนี้นะคะ เพราะว่าต้นไม้อยู่อีกไกลค่ะทุกคน คือเราจะต้องมีเลเวลสักแบบสิบอะถึงจะแบบสามารถไปถึงต้นไม้ต้นนั้นได้นะคะทุกคน โอเคปะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มขุดลงไปนะคะทุกคน ดีนะคะทุกคนที่มันเป็นหนึ่งบล็อกแต่ว่ามันได้ทั้งสี่บล็อกเนี่ย <laughs> โอเค มันแบบเป็นกึ่งกลางอะทุกคน มันอยู่ตรงกึ่งกลางซึ่งเราสามารถขุดได้ทั้งหมดสี่บล็อกแบบนี้นะคะ โอเค งั้นพี่ขวัญจะเอาไม้มาทำเป็นโต๊ะ craft แล้วก็ทำที่ขุดหินค่ะทุกคน ทำที่ขุดหินนะคะ เราจะขุดหินลงไปข้างล่างเพื่อหา ต้องหาอะไรอะเออ เราต้องหาถ่านค่ะทุกคน ถ้าเกิดเราได้ถ่านใช่ไหม เราก็สามารถที่จะได้เลเวลนั่นเองค่ะทุกคน อ่า ไปฮะ เราจะขุดลงไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะทุกคน เพราะเราสามารถขุดได้แค่สี่บล็อกนี้เท่านั้นนะคะทุกคน ดูดิ ขุดตรงนี้ไม่ได้ค่ะทุกคน ขุดได้แค่พื้นที่แค่นี้ หุ้ย Oh my god เจอถ่านแล้วครับ วู้ฮู้ เก็บเลเวลดิครับทุกคนรออะไรอ่ะ เราจะเก็บเลเวลใช่แล้ว ยาฮูเฮ้ยเฮ้ยเลเวล เลเวลต้องมา ต้องการเลเวลสุดๆเลยค่ะตอนนี้ เอ้ย มา โอ้ แต่ว่ามันขึ้นแค่นิดเดียวเองอะทุกคน ไม่เป็นไร เราต้อง อืม หาเลเวลไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยววางตรงนี้ให้เป็นบันไดไปก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ ค่อยๆขุดลงไปฮะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เกือบจะได้หนึ่งเลเวลแล้วค่ะ พื้นที่ก็จะขยายนะคะทุกคน ถ้าได้หนึ่งเลเวลพื้นที่จะขยายนะ ขุดลงไปแบบลึก ขออีกได้ไหมอ่ะ ขอถ่านอีกได้ไหม ถ้ามีถ่านอีกบอกเลยว่าเลเวลเราก็จะได้หนึ่งเลเวลเลยนะคะทุกคน ถ้าได้หนึ่งเลเวลก็พื้นที่ขยายนะ เออ ทำท็อตดิครับ รออะไร <laughs> ทำท็อตก่อนนะ เรามีถ่านและสามารถทำท็อตได้ค่ะทุกคน โอเค ปักท็อชอ่า มี copper ตรงนี้ค่ะทุกคน แต่ว่าขุดไม่ได้ ขุดไม่ได้ ขุดไม่ได้ ขอถ่านอีกได้มุ้ย หรือไม่ก็ iron ก็ได้นะ หุ้ย มี iron มี iron โอเค เราจะต้องไปใช้โต๊ะ craft ข้างบนค่ะทุกคน <laughs> โต๊ะ craft อยู่ข้างบน โอเค ตรงนี้จะเวียนหัวนิดนึงนะ โอเค มาฮะทำ stick แล้วก็ทำที่ขุดหินครับ เอ่อทำไปสองอันเลยได้ไหมอ่ะ อาจจะใช้ที่ขุดหินเยอะนิดนึงนะคะทุกคน โอเคทำไปสองอันละกันไปครับ ลงไปขุด iron กันดีกว่าค่ะทุกคน ถ้าเราเผา iron ใช่ไหมเราก็จะได้เลเวลด้วยนะคะทุกคน เราก็จะได้เลเวลด้วย โอเค น้อยเกินอ่ะทุกคนเผามาได้ไหมเนี่ย โอเค ขอขึ้นไปทำเตาเผาก่อน นี่เตาเผาของเราก็จะเผา iron ไปเลยค่ะทุกคน พี่ขวัญจะรอเก็บค่ะทุกคน เพราะคิดว่ามันน่าจะได้เลเวลแบบพอดีเลยนะ น่าจะได้แบบหนึ่งเลเวลแล้วก็พื้นที่ขยายแน่เลย ก็มาดิครับ เก็บ เอ้ย อ้าว ได้แค่ iron ingot <laughs> ยัง ยังไม่ได้เลยเลเวลอะ <laughs> ดีใจเหมือนได้เลเวล ยังไม่ได้เลยเลเวล อึ๊บ เอ้ย ทุกคน พื้นที่ขยายแล้ว โอเค ตอนนี้เราสามารถแบบว่าขุดแบบพื้นที่ได้เพิ่มนะคะทุกคน ขุดได้เพิ่มแล้ว ขุดได้เพิ่มแล้ว เฮ้ย โอเคเลยทุกคน แต่ว่าขุดได้แค่นี้ <laughs> ขุดได้แค่นี้แล้ว ตอนนี้เราสามารถขุดพื้นที่ได้เยอะกว่าเดิมนะคะทุกคน ขอขุดไปหน่อยละกัน เผื่อแบบว่าจะเห็นแร่อะไรแถวนี้ เฮ้ย เจอถ่านอีกแล้ว วู้ฮู้ เฮ้ย ทุกคนขุดถ่านมันก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย ตอนนี้ขุดมั่วแล้ว อันไหนไปไหนเนี่ย อ๋อ เราจะทำตรงนี้ให้มันเป็นทางลงไปใช่ไหม งี้หรอ <laughs> งง ไม่ คือพี่อยากทำให้มันเป็นแบบเดิม อ๋อ ต้องอันนี้ดิ เออ พออันนี้เสร็จแล้วก็อันนี้ชั้นเดียวเหรอ ไม่ ทุกคนงงว่ะ มันไม่เป็นบันไดอะ เออ ช่างมันเถอะ เออ งง เดี๋ยว งง คือถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมมันจะไม่งงเว้ย เนี่ย มันค่อยๆลงไปตามขั้นใช่ป่ะ ให้มันเป็นบันไดอะ อ๋อ ต้องขุดอย่างนี้ โอเค พี่งงเองแหละ นี่ ค่อยๆขุดลงไปอย่างนี้ เจออีกแล้ว ถ่านเยอะนะเนี่ย แถวเนี้ย ยาฮู เก็บเลเวลไป เท่าไหร่แล้วเฮ้ย จะเวลสองแล้วทุกคน เวลสองพื้นที่ก็จะเพิ่ม เออ แต่เราขุด เอ้ย โห iron แต่เราขุดแบบนี้ถูกไหม พื้นที่ข้างๆมันก็จะไม่เปิด เราก็จะไม่รู้ว่าข้างๆมีอะไรหรือเปล่า ขอทำการปัก torch หน่อยละกัน แล้วก็เก็บถ่านครับทุกคน เก็บเลเวล วู้ฮู้ เอ้ย ขออีกได้ไหม อีกนิดนึงอ่ะ ขุดไม่ได้ ตรงเนี้ย ขุดไม่ได้ <laughs> ขุดไม่ได้ อ่า โอเค เผา iron ไปฮะ โอ้ ตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนว่ามันกำลังจะมืดหรือเปล่า ยัง ยัง ยังเป็นกลางวันอยู่นะคะทุกคน ยังเป็นกลางวันชิวๆอยู่ วันสบายสบายชิวชิวอืม พื้นที่ต้องขยายเพิ่ม เอ้ย อีกนิดนึง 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 ขอ ขอ อีกนิดนึง โอ้ย อยาก อุ้ย มีเมล็ดข้าวอ่ะทุกคน แต่ว่าไม่มีน้ำแถวนี้ปลูกไม่ได้อีก <laughs> เอ้ย เวลสองแล้ว ยาฮู ดูดิ พื้นที่ขยาย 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 โอ้ ตรงนี้ อืม ตรงนู้นมีหมู่บ้านด้วยอะทุกคน โอ้ย เหมือนว่าใกล้ที่จะเป็นจริงแล้วต้นไม้ต้นนี้ <laughs> ใกล้เป็นจริงนิดนึง นิดนึงจริงๆนะ เอ้ย เผาอันนี้ได้เลเวลปะ copper ไม่แน่ใจค่ะทุกคนว่าได้เลเวลหรือเปล่า แต่ถ้าได้ก็ดีนะคะทุกคน ถ้าได้คือจะดีมากเลยนะ ได้ปะ เฮ้ย ได้ ได้เลเวล โอ้ อย่างนี้ชิลเลยค่ะทุกคน อย่างนี้ชิลเลย เดี๋ยวพี่จะทำเอ่อที่ขุด iron ไปด้วยนะคะทุกคน เผื่อว่าเราจะแบบเจอแร่ที่ต้องใช้ที่ขุด iron ในการขุดนะคะอ่า craft มาเลย โอเค ตอนนี้คือบอกเลยว่าที่ขุดเพียบ ที่ขุดเพียบ อืม อุ๊ย ได้เลเวลว่ะทุกคน ได้เลเวล เพราะฉะนั้นเราจะต้อง คือเราต้องขุดดูเลยอะว่าแบบพื้นที่เนี่ยที่มันเปิดได้เนี่ย มันมีแร่หรือเปล่า ถ้ามันมีแร่หลงเหลือนะคะทุกคนก็บอกเลยว่าเราก็จะเนี่ยเออมีเลเวลเพิ่มนะ นี่ copper ตรงนี้ได้แล้วค่ะทุกคนเราจะขุด copper เพื่อไปเผาแล้วก็เลเวลนะคะทุกคน <laughs> เอาเก็บเลเวลตอนเนี้ย ตอนนี้คือเลเวลสำคัญสุดๆ นี่ thank you เราจะเลเวลไหนขอขุดตรงนี้ดูซิว่ามีอะไรหรือเปล่า โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร แฮะลงไปค่อยๆขุดดู ไม่มีอะไร อุ้ย นี่ไง เปิดแล้วฐาน ยาฮู อุ้ย อุ้ย เลเวลเด้ง เลเวลเด้งเข้าตัวแบบรัวๆ เฮ้ย จะเวลสามแล้วนะ จะเวล นี่ เอาที่ขุดพัง <laughs> ที่ขุดพัง แต่ว่าพื้นที่เปิดเพิ่มด้วย โอเคค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะขุดฐานเพิ่มไปนะฮะ หืม ตรงนี้คือฐานเยอะมาก ชิลมาก อืม ต้องเปิดอีกนิดนึงค่ะทุกคน ถึงจะขุดตรงนี้ได้ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงน้ำ เฮ้ย ถ้าเกิดมีน้ำใช่ไหม เรามีถัง เราสามารถที่จะปลูกข้าวได้ อ๋อ ไม่มีถัง ถังไม่พอ <laughs> ไม่พอ iron ไม่พอทำถัง เฮ้ย นี่ไง iron เฮ้ย ได้ iron เพิ่มแล้วครับทุกคน โอ้โห เยอะด้วย iron ตรงนี้เยอะมาก โอ้ เลเวล เลเวลทั้งนั้น บอกเลยว่าเลเวลทั้งนั้นครับ ทุกคนตรงเนี้ยวิมีดิน เฮ้ย โห ทุกคน เป็นไปได้ว่ะ เจอเพชรอะ เกินไปหรือเปล่า โห มีกี่เม็ดอะ โห มีเพชร มีทอง โห โอ้ย ตรงนี้ดีจังเลยอะ มีเพชร มีทองเลยอะ เฮ้ย คนดูดิ ไปฮะ ขุดทอง อู้ get achievement ได้เพชร เจอดินปุ๊บเจอเพชร สุดยอดว่ะ สุดยอดไปเลย ตรงนี้ชั้นที่เท่าไหร่อ่ะ คือเราขุดลงมาแบบลึกขนาดนั้นเลยเหรอ โห ศูนย์ อยู่วายศูนย์นะทุกคน แต่ได้ยินเสียงน้ำ มีอะไรปะแถวเนี้ย มีอะไรอีกไหม ไม่มี ทุกคนมันเป็นถ้ำอ่ะ โห ต้องสำรวจแล้วอย่างเงี้ย โอ้โห โห ว้าย นี่ไงฆ่า monster ก็ได้นะทุกคนเลเวล เดี๋ยวขอทำการวางพื้นที่ดีๆก่อนฆ่า monster ก็ได้เลเวลนะ ว้าย อย่ายิงมาตกใจหมด <laughs> <laughs> ตกใจหมด ไปแล้วทุกคนขึ้นดีกว่า โห คือบอกเลยว่าได้เพชรมาก็โคตรคุ้มและโคตรจะคุ้มไม่คิดว่าจะเจอเพชรด้วยซ้ำอ่ะ แล้วก็ไปเผาของเพิ่มด้วยอาจจะได้เลเวล <laughs> ตอนนี้เราเวลสี่แล้ว พื้นที่ก็แบบขยาย ขยายเพิ่มมากขึ้นนะคะทุกคน แต่ว่าปัญหาตอนนี้ของเราก็คือเราเริ่มหิวอ่ะทุกคน เอ้ย เมื่อกี้มันมีน้ำปะ น้ำอยู่ตรงไหนคะทุกคน เราอาจจะต้องทำถังไปตักน้ำแล้วก็มาทำฟาร์มข้าวเพื่อกินนะ เพราะไม่งั้นตอนนี้คือเราไม่มีอาหาร <laughs> เฮ้ย โอเค เฮ้ย อีกนิดนึงอะทุกคนจะไปถึงต้นไม้แล้ว ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล นี่เผาเผาเผาทำเตาเผาเพิ่มนะคะ ตอนนี้โลกของเราเริ่มขยายขึ้นแล้วครับทุกคน นี่วางเตาเผาไว้ตรงนี้ ทอง อันนี้ก็จะเผา iron โอเค ทำ torch เพิ่มด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำกล่องเก็บของไว้หนึ่งกล่องแล้วกันนะคะ เผื่อว่าพี่ขวัญจะเดสมอเร่นะทุกคน เผื่อจะตายนะ เออ ของเราจะได้แบบว่าไม่ไม่เยอะเกินไปนะ เราสำหรับการไปตกอะไรอย่างงี้ โอเค กล่องนี้วางไว้เก็บของเก็บแร่ นี่เฮ้ย อีกนิดนึงเลเวลจะเพิ่มทุกคน อึ๊บ โอ้โห เลเวลห้าครับเอ้ย ต้นไม้อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวทุกคนก็จะถึงต้นไม้เฮ้ย ตรงนี้เป็นถ้ำอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นถ้ำเฉยๆ ไม่มีน้ำ ขอมาแบบว่า แอบดู เฮ้ย ตรงนู้นมีแกะ โอ้ย อีกไกลเลยทุกคน ตรงนู้นมีหมู มีแกะ มีไก่อ่ะ คืออีกไกลเลยอ่ะ โอ้ย พื้นที่คือแบบยังอีกไกลเลยนะ โอเค เผาไปค่ะ หู copper เราได้ตั้งสี่สิบห้าเลยเหรอ โอเค ต้องหาเลเวล ตอนนี้คือหิวอ่ะ หิวมาก งั้นเดี๋ยวเราจะเอา iron นะคะ craft ถัง เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่ามันมีน้ำหรือเปล่า ถ้าเกิดมีน้ำเราก็จะได้ทำ ทำที่ปลูกข้าวอะไรพวกนี้นะทุกคน นี่ต้องทำฟาร์มละ อืม อีกบล็อกนึงอ่ะทุกคน ตรงนั้นก็ได้นะเนี่ยน้ำเนี่ย โอ้โห iron เพียบเลยอ่ะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย อือหือ ตกใจหมด ยิงทำไม เฮ้ย เราไปขุดไอ้นี่ ไอ้นี่ ไปขุด redstone redstone ก็ได้เลเวล redstone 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 ขอเลเวล เฮ้ย เลเวลหกแล้ว เลเวลหกแล้วทุกคน ตักน้ำได้หรือเปล่า อีกนิดนึงอ่ะ อีกนิดนึง อุ้ย ทุกคนต้องอีกเลเวลนึง ต้องอีกหนึ่งเลเวลให้ได้เลเวลเจ็ด เลเวลเจ็ดปุ๊บเราสามารถที่จะตักน้ำได้เลยค่ะทุกคน ทำฟาร์มกินข้าวกินอาหารได้เลย ตาฉันน่ะมันแหลมคม เอ้ย ได้แค่นิดเดียวเองเลเวลอ่ะ โอ้ย ได้นิดเดียวเองอ่ะ ต้องกลับขึ้นข้างบนก่อนค่ะทุกคน มันน่าจะมีของที่เราเผาไว้อยู่ เฮ้ย กว่าจะขึ้นมาถึง เฮ้ย ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ตัดได้แล้วทุกคน แต่ว่าจะไม่ตัดแล้วกันนะ ยังไม่ตัดแล้วกัน เอ่อ เอา iron มาทำที่ขุดแล้วก็ทำขวานเพิ่ม มีอะไรที่เผาแล้วได้เลเวล นี่ไง โอเค เลเวลเจ็ดแล้ว โอเคค่ะทุกคน พื้นที่ขยาย แสดงว่าเราสามารถที่จะไปตักถังน้ำได้แล้วค่ะทุกคน เราจะรอดตายแล้ว โอเค เดี๋ยว craft stick ก่อน แล้วก็ทำที่ขุดแล้วก็ขวานค่ะทุกคน เอาไปเผื่อแบบว่า fight กับ monster นั่นเองนะ ไป เก็บ พร้อมบอกเลยว่าพร้อมมาก ไปฮะ ขอไปทำการตักน้ำก่อนละกัน น้ำตรงนั้น โอเคทุกคน นี่ไง น้ำ ได้แล้ว ได้ปะเนี่ย โอเค ตักน้ำมาได้แล้วครับ น้ำหนึ่งถังของเรา เป็นน้ำที่บอกเลยว่าจะทำให้เรารอดตายค่ะทุกคน เพราะว่าเราหิว <laughs> เราหิวสุดๆเลยนะเนี่ย เราหิวสุดๆ โอ้โห แล้วกว่าจะปลูกได้กว่าจะได้กินนะทุกคนก็ ก็น่าจะอีกนานอยู่นะ พี่กลัวว่าพี่จะตายก่อนวะทุกคน แต่ไม่เป็นไรพื้นที่เราขยายไปแล้วอะถ้าเกิดเราตายก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทุกคนเนาะ พื้นที่ก็ไม่สามารถหุบกลับมาได้หรอกจริง เพราะพื้นที่มันขยายไปแล้ว ถ้าเกิดเราตายก็แค่เหมือนว่ามานั่งนับเลเวลใหม่แค่นั้นเอง ขึ้นไปทำฟาร์มก่อนละกันค่ะทุกคน โอ้โห วันนี้ก็ถือว่าได้เลเวลมาตั้งเจ็ดเลเวลเนี่ย โคตรโหดเลยอะ ฟาร์มขนาดใหญ่ค่ะทุกคน ไปปลูกข้าว ปลูกข้าวไว้กินเลยฮะข้าวปลูกข้าวปลูกข้าว ไม่รู้ว่าจะโตเมื่อไหร่ทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้กินเมื่อไหร่ ขอให้ monster มาหน่อยเหอะ รู้สึก monster มันจะไม่มาเลยทุกคน เพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นเอ่อ world border มันน่าจะเข้ามาไม่ได้ แต่คือเนี่ยวัวเนี่ยอาหารเนี่ยอาหารของเราอะ คือแบบห่างแค่เพียงเอื้อมมือ โอ้โห แต่แต่เอื้อมมือไกลอยู่นะ เอื้อมมือไกลมากทุกคน นี่ต้องล่อให้น้องมา วัววัวมาเร็ววัววัวมานี่วัว วัวมานี่มาวัวมา มาหาพี่นะ ไม่น่าจะมาค่ะทุกคนดูจากทรงแล้ว วัวไม่น่ามาค่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าวันนี้เราก็ได้เลเวลไปทั้งหมดเจ็ดเลเวล เอ้ยหกเลเวล เอ้ยเจ็ดถูกแล้วค่ะทุกคนเจ็ดเลเวลเลยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคนว่า part หน้าพี่ขวัญจะสามารถสะสมเลเวลได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็โลกของเรานะคะจะขยายได้ขนาดไหนนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ